คนที่ใส่หุ่นนกฟลามิงโก้เขาเหนื่อยปะ
โก้
มันใหญ่มากโตพี่ฟ้านี้ไปหาตัวนั้นดิเออตัวนี้มันน่าสงสารจัง มันเหยียด
มันอยากกินนะเนี่ย
แพ้หนูยังกลัวเลย น้องกำลังคีบอยู่
หลายท่านนะครับอาจจะสังเกตเห็นนะครับว่านกเพนกวินของเรานะครับมีลวดลายนะครับที่แตกต่าง
4 โมงพอดีเป๊ะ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 
เบอร์เบอร์
อยากสงสารเขาอะ
เขาไหน
ความทุ่มเทของมนุษย์โลกคนหนึ่งเนาะ เอ้ยเหรอทำไมอย่างนั้นล่ะ ดาดก็
เอาให้นิฟก่อน
เขาไม่ค่อยรักเท่าไหร่
อันนี้ทำไมมันเปื้อนขนาดนี้
ฮันนีบอะเขาเป็นเด็กน่ารักใส ยังเป็นเด็ก
เขาเซลเล่นทำไมจะต้องเครียดด้วย
ใส่รองเท้าดีๆ
ที่เป็นเสาแดงๆ
จบแอด